ฝันเห็นม้าครับโอ้โหใช่เลยครับในฝันเนี่ยเราเห็นม้ากำลังเดินอยู่ครับม้ากำลังโอ้โหยืนอยู่อย่างเท่อย่างสวยบางทีก็กำลังขี่ม้าแบบอย่างสง่างาม ม้าครับเป็นสัตว์ที่ไม่เคยเดินช้าถูกไหมครับสัตว์ที่ถูกสร้างมาเพื่อ พาเราเดินไปข้างหน้าฝันเห็นม้าจึงมีความหมายที่ไม่ใช่ฝันธรรมดาครับแต่มันคือสัญญาณของพลังชีวิตครับที่กำลังจะตื่นขึ้นในตัวคุณครับ วันนี้ผมจะทำนายฝันสำหรับใครที่ฝันเห็นม้าตามตำราของไทยโบราณเนี่ยตีความหมายไว้ว่าดังนี้ครับฝันเห็นม้าเท่ากับความก้าวหน้า เกียรติยศและการเดินทางของโชคชะตาครับม้าในความเชื่อไทยเนี่ยเป็นสัตว์แห่งอำนาจความรวดเร็วความสำเร็จและการรับใช้ผู้มีบารมีโอ้โหแค่เกริ่นมาแค่นี้เป็นฝันที่ดีมากเลยนะครับอำนาจใช่คุณกำลังจะมีอำนาจวาสนาความเร็วรวดเร็วคุณจะสำเร็จแบบรวดเร็วนะครับการรับใช้ผู้มีบารมีนั่นหมายความว่าบารมีคุณเปี่ยมล้นบารมีคุณเยอะมากๆณตอนนี้นะครับฝันนี้กำลังจะบอกคุณว่าคุณจะมีโอกาสใหม่ๆครับเข้ามาแบบรวดเร็วครับอาจจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยนงาน แต่เปลี่ยนเป็นในทางที่ดีขึ้นนะครับหรือจะได้เดินทางนะครับเดินทางก็คือเดินทางในเรื่องที่ดีหรือมีคนเนี่ยที่มีอำนาจครับหยิบยื่นโอกาสให้หยิบยื่นอำนาจวาสนาให้คุณนะครับยิ่งถ้าในฝันนะครับคุณเห็นม้าวิ่งแรงวิ่งเร็วหมายความว่าชีวิตคุณกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วครับถ้ามันในฝันเนี่ยม้าเชื่องนะครับม้าแบบแสนรู้มากม้าแบบโอ้โหเหมือนคุณคุยกับม้ารู้เรื่องอ่ะนั่นหมายความว่าความสำเร็จครับจะมาแบบมั่นคงครับ ถ้าในฝันครับม้าดุม้าพยศนะครับระวังนะครับผมฝากระวังระวัง ความใจร้อนของคุณระวังเรื่องอารมณ์ครับอารมณ์จะพาคุณเสียงานเสียโอกาสสำคัญสำคัญนะครับ เรามาดูความหมายในมุมจิตวิทยาความฝันกันบ้างนะครับม้าเป็นสัญลักษณ์ของพลังภายในแรงขับเคลื่อนความต้องการอิสระ ฝันเห็นม้าจึงสะท้อนว่าคุณพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วที่จะลุยพร้อมแล้วที่จะเติบโตไปอีกขั้นแต่อาจยังถูกอะไรบางอย่างดึงเอาไว้รั้งเอาไว้อยู่นะครับถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกอึดอัดฝันนี้คือสัญญาณว่าถึงเวลาแล้วครับที่คุณต้องปลดเบรกชีวิตแล้วใส่มาให้เต็มเลยนะครับ เรามาดูความเชื่อตามหลักสายมูเตลูนะครับสายมูเนี่ยเชื่อว่า ถ้าฝันเห็นม้าเนี่ยนะครับคือ ดวงดาวของพาหนะนำโชคนะครับช่วงนี้ก็เหมาะมากๆครับกับการเริ่มต้นใหม่เริ่มชีวิตใหม่สมัครงานใหม่เปลี่ยนเส้นทางชีวิตใหม่หรือ เดินทางไกลนะครับแนะนำนะครับถ้าอยากให้ฝันแบบนี้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแนะนำลองเสริมดวงนะครับทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ขอพรเรื่องการเดินหน้าและความก้าวหน้าความกล้าในตัวของคุณเองนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับอย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาฝันนี้จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับโดยภาพรวมนะครับไม่ว่าจะเป็นตามตำราโบราณสายมูในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับความหมายล้วนคล้ายกันมากๆนะครับฝันนี้ในมุมมองผมบอกเลยว่าเป็นฝันดีครับโดยเฉพาะในด้านการงานการเติบโตโอกาสต่างๆนะครับที่จะเข้ามาในชีวิตคุณแบบรวดเร็วนะครับแต่ผมขอเตือนอย่างเดียวเลยนะครับอย่ากลัวความเร็วของชีวิต เพราะความเร็วของชีวิต มันจะเป็นเรื่องที่ดีที่เข้ามาให้คุณคว้าได้คว้าได้คว้าเร็วคุณสำเร็จแน่นอนนะครับเลขเด็ดเลขนำโชคครับ479นี่นะครับคือเลขนำโชคของคุณเสี่ยงอย่างมีสตินะครับการทำงานการตั้งใจทำงานการวางแผนการใช้เงินดีที่สุดดีกว่าการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคอีกนะครับ ผมขอสรุปเลยนะครับโดยภาพรวมการฝันเห็นม้า ไม่ใช่ฝันที่ให้คุณรอครับแต่เป็นฝันที่กำลังบอกคุณว่าถึงเวลา ที่คุณจะต้องขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังม้าขึ้นไปนั่งอยู่บนชีวิตจริงแล้วคุณควบม้านะครับเหมือนชีวิตจริงเลยคุณก็ควบชีวิตคุณนะครับด้วยตัวคุณเองลุยไปเลยนะครับลุยไปเลยคุณสำเร็จแน่นอนนะครับอย่านิ่งอย่ารอโอกาสนะครับโอกาสมันไม่ได้รอใคร เหมือนม้าที่ไม่เคยหยุดวิ่งกลางทางถูกไหมครับผมขอให้ทุกก้าวที่คุณกำลังก้าวอยู่นะครับเร็วขึ้นมั่นคงขึ้นและพาคุณไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ทุกๆอย่างเลยนะครับถ้าฝันนี้นะครับคุณเชื่อเหมือนผมคุณมองว่าฝันนี้จะเป็นฝันที่ดีอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปครับว่าฝันนี้เป็นฝันที่ดีฝันนี้เป็นฝันที่จะทำให้คุณรวยนะครับหรือความหมายจริงๆเลยที่คุณพบประสบเจออยู่ตอนนี้ความหมายเจอกับอะไรเป็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับทุกคนจะได้เข้ามาเห็นความหมายทุกคนจะได้เข้ามายืนยันว่าโอ้โหมันใช่เลยนะครับและแชร์คลิปนี้ครับออกไปให้คนที่คุณรักออกไปให้คนที่คุณรู้จักได้รับชมรับฟังเช่นเดียวกันเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จรวยๆเฮงๆทุกคนทุกท่านสวัสดีครับ